สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับการรีวิวกีตาร์แบบบ้านๆ วันนี้ได้ Sigma รุ่น DTC 1E SB มาใหม่นะครับ ก็ได้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้ว ตัวนี้ เป็น โป่งไฟฟ้า ราคาอยู่ที่ 10,350 บาท สี Sunburst นะครับ เดี๋ยวเรามาดู สเปคคร่าวๆของเจ้ากีตาร์ตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็นทรง Dreadnought Cutaway ไม้หน้าเป็น Solid Sitka Spruce Top Solid นะครับ ส่วนไม้ข้างกับไม้หลัง เป็น Laminate Tilia สีสันคล้ายกับ ไม้ rosewood มากครับ คอ เป็นแบบเคลือบด้าน เป็นไม้มะฮอกกานีนะครับ ลูกบิดแบบปิดชุบโครเมียม ส่วน fingerboard กับ bridge เป็นไม้ ไมคาต้า ผมก็ไม่รู้ทำไมมันเรียกไมคาต้านี่อ่านจากสเปคเอานะครับ แต่สีดำสนิทจริงๆ ดำกว่า rosewood อีก แล้วก็มี pickguard ติดมาด้วยนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรอะ abalone นะ เหมือนเปลือกหอยครับ เป็นมุกมุกเงินเงิน สวยดีเหมือนกันครับ ภาคไฟฟ้าเป็นของ Fishman ปรับได้ 2 ย่าน เบสกับแหลมนะครับ แล้วก็มีปุ่ม fade มาให้พร้อมกับ ปุ่ม ตั้งสายแล้วก็ volume สวยงามทีเดียวครับ ตัวนี้ราคา10,000 บาทแล้วกันเนาะ ถามว่าทำไมถึงซื้อตัวนี้มาครับ ผมมีงบประมาณอยู่ 10,000 บาท ก็ไปเทียบหลายยี่ห้ออยู่ ทั้ง Yamaha ราคาประมาณ 12,800 บาท Fender ก็ประมาณ 8-9,000 บาท แต่มาจบที่ Sigma จริงๆแล้วผมอยากได้กีตาร์ที่ตีคอร์ดมันๆ ทรง Dreadnought แบบเนี้ย ซึ่งหามานานแล้ว ซึ่ง Fender กับ Yamaha 2 ตัวนั้นยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ เสียงเบสไม่ค่อยออก จะออกแนวใสๆ เสียงแห้งๆหน่อย แต่ตัวนี้เบสค่อนข้างชัดเจน ตีคอร์ดมันนะครับ สเปคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ก็สวยสวยงามเลยล่ะ ได้ดูตัวข้างๆอีกทีหนึ่งแล้วกัน เป็นไงครับ สวยงามครับ สวยงาม Sigma นะครับ เดี๋ยวลองตีเบส เอ้ย ตีคอร์ดให้ฟังกันแล้วกันครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจ เดี๋ยวลอง เล่นเบสนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้จะดีอย่างหนึ่งตรงที่ ตีหนักๆแรงๆเนี่ยเสียงไม่ค่อยเบลอนะครับเดี๋ยวผมจะตีอัดๆแรงๆให้ฟังแล้วกัน ตีแรงๆไม่เบลอเลยกระชับดีค่อนข้างกระชับ โอเคเลยนะครับเสียงค่อนข้างกระชับแล้วก็ให้โทนออก แนว พุ่งๆมีเบสติดมาด้วยไม่แห้ง สำหรับผมค่อนข้างโอเคเลย นะฮะถ้าไงเพื่อนๆลอง ไปลองครับ 10,350 บาทกับ ซิก้าโทษที กับ Sigma DTC 1E SB รุ่นนี้ครับแนะนำเลยสู้กับ Yamaha สู้กับ Fender ได้ในเรทราคาเดียวกัน ก็ขอจบรีวิวแบบบ้านๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำรีวิว เทียบระหว่าง Sigma กับ Yamaha A1R ที่ผมมีอยู่ ก็ระหว่าง 10,000 บาทกับ 20,000 บาท จะต่างกันขนาดไหนนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมครับ